สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากคลิปวิดีโอที่ผมแนะนำการต่อแอมป์จิ๋ว ZK-HT213G นะฮะ ซึ่งบอร์ดนี้เขาจะมีจุดต่อ Subwoofer Audio Out เพื่อที่จะไปเข้าแอมป์ขับซับเป็นจุดต่อที่เขาทำมากับบอร์ดอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็มีคำถามจากเพื่อนนัก DIY นะครับ ที่มีบอร์ดรุ่น Original นะฮะ ที่ยังไม่มีตัว ซ็อกเก็ต Audio Out ที่เป็น Subwoofer นะครับอยากจะให้ผมแนะนำว่าจะต่อออกจากจุดไหนได้บ้างนะครับ แต่บอร์ดที่ผมจะสาธิตก็ยังเป็น ZK-HT213G อยู่นะฮะ เพราะว่าเขาจะเป็นบอร์ดคล้ายๆกันนะครับ ต่างแค่ซ็อกเก็ตไม่มีเท่านั้นนะฮะ ผมจะแนะนำจุดที่จะต่อออกจาก IC Op Amp ที่เป็นภาค Subwoofer นะครับ นี่นะฮะ ตำแหน่งนี้นะครับ เราสามารถที่จะต่อออกจากตำแหน่งนี้ได้เลยนะฮะ HT213G หรือว่าบอร์ดรุ่นเดิมเนี่ยหรือว่า 2G ก็จะเหมือนกันนะครับ ต่อออกจากจุดเดียวกันเลย เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู
สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต่อใช้งานในคลิปนี้นะฮะ ต้องมีสายสัญญาณนะครับ ซึ่งปกตินะครับจะเป็นสายแบบนี้นะฮะที่มากับบอร์ด ZK3002 นะครับ เป็นสายแจ็ค connector 3 pin นะครับ ซึ่งใช้ต่อเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างบอร์ด HT213G กับบอร์ด ZK3002 นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ มาทำการตัดออกนะครับ ปลายสายข้างหนึ่งตัดออกนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็สายข้างหนึ่งก็จะมาจ้ำกันนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ground ของสัญญาณก็เป็นสายชีนถักที่อยู่ที่หุ้มสายสัญญาณแดงขาวอยู่นะครับ แล้วก็นำมาต่อแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะเส้นหนึ่งเป็น ground ของสัญญาณนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสัญญาณ Subwoofer Audio Out นะครับ นี่นะฮะ มาดูกันนะครับว่าการต่อเนี่ยเราจะต่อจากจุดไหน
สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต่อใช้งานร่วมกับการ modify ต่อ Sub Out ของบอร์ดรุ่นเก่านะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีบอร์ด Op Amp DIY ก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ บอร์ดนี้นะฮะซ้ายมือผมก็เคยทำคลิปนะครับ เป็นการเพิ่ม gain การขยายของตัวบอร์ด หลักขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็บอร์ดนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นตัวแยกสัญญาณแล้วก็ลดสัญญาณรบกวนแล้วก็เพิ่ม gain การขยายของ Subwoofer Audio Out จากบอร์ดหลักนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะต่อ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 จะไม่ผ่านบอร์ด เพิ่ม gain นะครับ แล้วก็แบบที่ 2 ก็จะต่อผ่านบอร์ดเพิ่ม gain นะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานได้ทั้ง 2 วิธีการนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปที่1เนี่ยผมจะต่อแบบว่าต่อออกจากตัว IC โดยตรงนะฮะ จุดที่จะต่อสัญญาณ Subwoofer Audio Out จะต่อออกจาก IC Op Amp เบอร์ HG5532 นะครับ ซึ่งเป็น IC ซ้ายมือสุดนะครับ อยู่หลังภาค Subwoofer นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด Original หรือว่าบอร์ด 2G 3G จะมี IC ตัวนี้ตำแหน่งเดียวกัน ตำแหน่งขาเดียวกันทุกอย่างนะครับ เราสามารถที่จะ modify ต่อออกจากจุดที่ผม ขึ้นวงกลมสีแดงไว้เลยนะฮะ คือขาที่ 1 นะครับ สัญญาณเนี่ยเราจะจำออกจากขาที่ 1 ขาเดียวนะครับ ถ้าเป็นบอร์ด 3G เนี่ยเขาจะจำจากจุดนี้นะฮะไปต่อออกมาหาซ็อกเก็ตนะครับ ต่อออกจากตำแหน่งเดียวเลยนะฮะ และก็ ground ของสัญญาณนะครับ ต่อออกจากจุดนี้นะฮะ เป็น ground ของตัว USB flash drive นะครับ จุดนี้จะเป็น ground ของวงจรนะครับ เราสามารถที่จะต่อสายชีนออกจากจุดนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีสัญญาณจากขาหนึ่งแล้วก็ ground ของสัญญาณนะครับ ผมจะใช้หลักการในการต่อดูจากบอร์ด ZK-HT213G นะครับ ไล่สัญญาณจากขา 1 มาเนี่ยก็จะมาผ่าน R ตัว 1 แล้วก็มาผ่าน C ครับลิงก์ค่า 6 ไมโครนะครับ แล้วจำมาหาซ็อกเก็ต3 pin นะครับ ซึ่งซ็อกเก็ตก็จะออกเป็น mono นะฮะ จริงๆแล้วจุดนี้จะเป็น mono อยู่แล้วนะครับ เป็นสัญญาณ sub นะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะฮะ นำสายสัญญาณแดงขาวที่เราเตรียมไว้นะฮะ เราจำไว้แล้วนะครับ มาบัดกรีเข้าที่ขาหนึ่งนะครับ สังเกตว่าตัว IC op amp เนี่ยเขาจะจุดไว้อยู่นะครับ สัญลักษณ์ก็คือขาหนึ่งของ IC op amp นะครับ ทำการบัดกรีนะฮะ ระมัดระวังนะครับอย่าให้ไปแตะไปโดนในตำแหน่งอื่นนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะฮะสำหรับสัญญาณ Subwoofer Audio เอานะครับ ต่อไปก็เหลือ ground ของสัญญาณนะฮะที่เราเตรียมไว้แล้ว ก็นำมาบัดกรีเข้าในจุดที่ผมแนะนำนะครับ นั่นก็คือจุด ground ของตัว Socket USB นะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดเดียวกันกับ ขาลบของ Capacitor Filter นะครับ ซึ่งเป็นจุด ground ของวงจร เราสามารถที่จะใช้จุดนี้เป็น ground ของสัญญาณได้เลย นี่นะฮะได้แล้วนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ มาดูสัญญาณในจุดนี้ว่าจะสามารถที่จะออกไปหาบอร์ดขับ sub ได้หรือเปล่านะครับ วิธีการก็นำสายสัญญาณที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ นำซ็อกเก็ตอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปในจุด Input ของบอร์ดขับ sub คลิปนี้ผมจะใช้บอร์ด ZK3002 นะฮะในการทดสอบการใช้งานนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมได้ต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วนะฮะ บอร์ดหลักจะขับระบบ 2.1 ตามปกตินะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้แบตเตอรี่เป็นแหล่งจ่ายก็ควรที่จะใช้แรงดันที่สูงและก็ความจุที่สูงด้วยนะครับ แต่คลิปนี้ผมใช้อยู่ 14.6 โวลต์นะครับ อัพไฟขึ้นเป็น 35 โวลต์เพื่อที่จะจ่ายให้กับบอร์ดทั้ง 3 บอร์ดนี้นะฮะ กลางแหลมให้ ZK-HT213G ขับนะครับ ก็จะเป็นระบบ 2.1 Channel นะครับ ก็นำสัญญาณที่ได้นะครับ มาเสียบเข้า ในส่วนของแอมขับ sub นะครับ นี่นะฮะนี่นะครับ แอมขับ sub ผมใช้ขับลำโพง sub 8 นิ้วนะครับ ต่อที่ 8 โอห์มนะฮะบอร์ดหลักผมใช้ 6.5 นิ้วต่อที่ 4 โอห์มนะครับทำการป้อนไฟทดสอบนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ได้ทำเป็นวงจรให้ดูนะฮะเพราะว่าเคยแนะนำการต่อไปแล้วนะครับ ก็เลยจะ แนะนำเฉพาะจุดต่อ sub out เท่านั้นนะฮะ นี่นะฮะไฟที่จ่ายมาก็จะเป็น 35 โวลต์นะครับผมอัพไฟขึ้นจาก แบตเตอรี่นะครับจริงบอร์ดขับ sub ใช้ไฟได้สูงกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเอาความสะดวกในการต่อใช้งานเท่านั้นนะครับ on switch บอร์ด HT213G นะฮะ ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ทำการเพิ่ม volume sub นะครับ ตัวนี้จะ control ด้วยบอร์ดหลักโดยตรงนะฮะ กลางแหลมก็ปรับไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่มซับวูเฟอร์นะครับนี่นะฮะ พอดีใช้ลำโพงคนละขนาดกันนะครับ ก็เลยอาจจะ การขยับของหน้าลำโพงก็จะต่างกันนะครับ ถ้าเราต่อใช้งานจริงเราก็ควรที่จะต่อลำโพงให้มันเป็นวัตต์ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะได้เป็น sub คู่ ขับคนละบอร์ดนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัว volume แล้วก็ตัว frequency ปรับเป็นตัวเดียวกันนะครับ
Activated.
เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบครั้งที่ 1 ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหามาดูแนวทางการต่อที่2นะครับนั่นก็คือต่อบอร์ด เพิ่ม gain และก็เป็นบอร์ด isolate แยกสัญญาณนะครับเพื่อที่จะป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับถือว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็นำสัญญาณ line out ที่เราต่อแล้วนะครับมาเข้า input ของบอร์ด isolate นะครับ แล้วก็นำสัญญาณ line out นะครับที่ออกจากบอร์ด isolate มาเข้า input ของบอร์ด ขับ sub ZK3002 นะฮะนี่นะครับแค่นี้นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับซึ่ง ถ้าเราต่อบอร์ดนี้เพิ่มเติมเนี่ยผมจะใช้ switching เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้แบตเนี่ยจะจ่ายกระแสไม่พอนะครับเพราะว่าแบตผมความจุน้อยนะครับก็เลยใช้ switching เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ on switch แล้วนะครับไฟจ่ายให้ทุกบอร์ดแล้วนะครับเหลือแค่เราไป on switch บอร์ด ZK HT213G เท่านั้นนะฮะ ก็ทดสอบเปิดเพลงนะครับ
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อ Subwoofer Audio Out ออกจากบอร์ด ZK ตระกูล HT21 นะครับทั้งบอร์ดเวอร์ชั่นเก่านะครับเวอร์ชั่นใหม่ก็ต่อเหมือนกันนะครับก็คือต่อออกจาก IC Op Amp นะครับเป็นขา Output ก็คือขา1นะฮะเราจะต่อบอร์ดเพิ่ม gain หรือว่าไม่ต่อก็ได้นะครับถ้าอยากจะให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับก็คือไม่มีสัญญาณรบกวนเราก็สามารถจะต่อบอร์ด Isolation บอร์ดเพิ่ม gain บอร์ด Op Amp DIY เข้าไปเพิ่มเติมนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนนัก DIY ที่สอบถามเข้ามานะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ